ไปครับวัยรุ่นครับ สุดหล่อสุดแรนะครับผม 198,000 บาท กับ Toyota Corolla Altis Rare Item 2.0 ตัว V ปี 2009 รถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เป็นรถบ้านแท้ๆ ไม่ใช่แท็กซี่ ไม่เคยติดแก๊ส ทะเบียนเดิมตั้งแต่จดทะเบียนนะครับผม เจ้าของเดิมเป็นข้าราชการครูนะครับผม รถคันนี้นะครับออกห้างป้ายแดงราคาล้านต้นๆนะครับ แต่ปัจจุบันเราขายให้ในราคาแค่ 198,000 บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยว่าถูกสุดในตลาดแน่นอน ในตลาดในเว็บไซต์นะครับยังมี 200,000 กว่าบาท 300,000 ยังมีให้เห็น และที่สำคัญมีน้อยมากๆ ผลิตมาไม่ถึง 1,000 คัน และปัจจุบันก็เหลือไม่กี่ร้อยคันแล้วนะครับ คนส่วนใหญ่ที่ใช้ตัวบอดี้นี้อยู่ก็ไม่ค่อยอยากจะปล่อย เพราะว่าเป็นรถที่ราคาค่อนข้างแข็งและก็ออปชั่นมากที่สุดเท่าที่ออติสตัวนี้เคยมีมานะครับผมเป็นออปชั่นเดิมๆจากโรงงานนะครับออปชั่นแรกมีอะไรที่แตกต่างจากชาวบ้านไปนะครับออปชั่นแรกที่ได้จากรุ่นพี่ของ Camry มาเลยนะครับก็คือ ปุ่มสตาร์ทนั่นเองนะครับกุญแจแบบ keyless นะครับเหยียบเบรกปุ๊บสตาร์ทได้ด้วยปลายนิ้วนะครับจะมีเฉพาะในออปชั่นของ Camry ที่เป็น 2.4 ตัว V เท่านั้นเอง แต่คันนี้อยู่ในสเปคออติสมีมาให้ด้วยนะครับเบาะคนขับปรับไฟฟ้านะครับผมแอร์เป็นแบบดิจิตอลตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงาน เบาะหลังสามารถพับราบลงมาได้นะครับ แล้วก็มีม่านหลังแบบดึงด้วยนะครับผมนี่นะฮะสีสันอย่างที่พี่เห็นเลยนะครับ สวยงามเงาฉ่ำทั้งคัน เราขัดเคลือบสีให้แล้วเป็นอย่างดี ลงน้ำยาเคลือบแก้วให้แล้วเรียบร้อย สีเจ้าของเดิมเพิ่งเคลมประกันชั้นหนึ่งมาหมาดๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยแต่อย่างใดนะครับ ประกันชั้นหนึ่งก็เพิ่งจะหมดไป รถถูก service ที่ศูนย์บริการของ Toyota ทุกระยะนะครับผม ภายในกว้างขวางนั่งสบาย เบาะหนังอยู่ในสภาพที่ดี ไม่มีฉีก ไม่มีขาดแต่อย่างใด เราฟื้นฟูให้หมดแล้ว พวงมาลัยต่างๆ ไม่มีลอกเลยนะครับผมนี่นะฮะไอเนี่ยไม่มีลอกเลยนะครับ ปุ่มต่างๆ ไม่มีลอกมีแอร์แบ็กที่พวงมาลัยอันนี้พวงมาลัยเดิมไม่ได้หุ้มใหม่นะครับเดิมๆอยู่ในสภาพที่ดี เลขไมล์คันนี้นะครับโชว์อยู่ที่แค่180,000กว่ากิโลนะครับ180,000กว่ากิโล ถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับรถปี 2009 นะครับผม ถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับรถปี 2009 วิทยุเดิมจากโรงงานแอร์แบบดิจิตอลสติ๊กเกอร์ที่ติดตรงวิทยุก็ยังอยู่นะครับ รถเจ้าของเก่ารักษาและดูแลเป็นอย่างดีนะครับพรมพื้นเราถอดซักถอดฟอกถอดสปาให้เรียบร้อยแล้ว และคันนี้มีพรมตรงรุ่นของออติสมาให้ด้วยนะครับ ปกติพรมพวกนี้ในออติสไม่มีนะครับ มันจะอยู่ในเฉพาะของ Camry แต่คันนี้มันเป็นเครื่อง 2.0 ตัว V มันเป็นตัวท็อปสุด มันก็เลยเป็นพรีเมียมแบบนี้แหละครับผม ด้านหลังก็กว้างขวางนั่งสบาย พรมก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ เป็นพรมตรงรุ่นนะครับ นุ่มเท้าแน่นอนนะครับผม เพิ่มความเป็น luxury หรูหรานะครับผม นี่นะฮะออติสที่ออปชั่นเยอะกว่า Camry นะครับออติสที่ออปชั่นเยอะกว่า Camry ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับผม ด้านหลังนะครับมีม่านหลังแบบดึง เบาะหลังสามารถพับราบลงมาได้ด้วยนะครับ สามารถพับราบลงมาได้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะ แล้วก็สามารถแยงของสัมภาระยาวๆจากห้องสัมภาระเข้ามาสู่ในส่วนของห้องโดยสารได้สบายๆเลยนะครับ ฝาท้ายเปิดแบบผ่านรีโมทได้เลยนะครับทำไมผมถึงบอกว่าออปชันเยอะกว่า Camry Camry ที่เป็นตัว 2.0 ปี 07 หรือ 09 นะครับ ถ้าเป็นตัว 2.0 กุญแจจะเป็นแบบไขจะไม่ใช่ keyless แต่ Altis ให้ keyless มานะครับ เพราะว่า Altis เขาทำตัวพิเศษออกมา 2.0V นะครับ limited ขนาดนี้นะฮะ รางน้ำฝนซ้ายขวาด้านหลังเดิมๆ ฝากระโปรงท้ายเดิมๆ น็อตไม่ขยับเลยนะครับ น็อตไม่แกะเลยนะครับผม ไม่มีการชนกระแทกท้ายแต่อย่างใดเลยนะครับผม หลุมอะไหล่ก็สวยงามนะฮะ ยางอะไหล่แม่แรงต่างๆ ทุกอย่างสวยงามหมดนะครับ ยาขาวทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะครับ รถไม่มีกระแทกแต่อย่างใดเลย ผมบอกเลยว่าเป็นรถสเปคที่แบบได้สเปคเทพ แล้วก็เป็นตัวท็อปตัวแรและที่สำคัญนะครับผมได้สภาพดีๆ1ในพันคันเลยก็ว่าได้นะครับผม1ในพันคันเลยก็ว่าได้นะครับ ปัจจุบันเหลือที่สมบูรณ์แบบนี้สวยๆแบบนี้ไม่กี่คันแล้วนะครับผมน่าใช้งานจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับ เครื่องดูโอแล้วนะครับ เป็นเครื่องเหมือนโมเดลปัจจุบันนะครับ บางคนบอกอ้าวพี่ rare ขนาดนี้แล้วอะไหล่ล่ะอะไหล่ใช้กับปกติได้ทั่วไปเลยครับอะไหล่เหมือนกับปกติทั่วไปเลยครับ ใช้ด้วยกันได้หมดเลยครับผม และคันนี้มีสเกิร์ตรอบคันมาให้ด้วยนะครับ พร้อมสปอยเลอร์หลังเป็นชุดแต่งเดิมๆจากโรงงานนะครับ ล้อแม็กขอบ 16 เดิมๆจากโรงงานนะฮะ ห้องเครื่องก็สะอาดสะอาดไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มเลยนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ น้ำมันเครื่องไม่ดำเลยนะฮะ ใส่กิ๊กเจ้าของเก่าเพิ่งจะถ่ายมาไม่นานนะฮะ นี่นะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ รางน้ำฝนซ้ายขวาทุกอย่างเดิมๆไม่ใช่รางน้ำฝนซ้ายขวา เบ้าโช้คหน้าเบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวานะครับ คานหน้าทุกอย่างเดิมๆจากโรงงานนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆจากโรงงานสติ๊กเกอร์ ทุกอย่างอยู่ครบนะครับเนี่ยนะฮะตามจุดต่างๆ อยู่ครบหมดครับรถเป็นรถเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ นี่นะฮะเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันบ้างนะครับ พวงมาลัยก็มี multifunction นะครับ ก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยได้ด้วยนะครับผม นี่นะฮะแล้วก็มี cruise control ด้วยนะครับ มี cruise control ให้ด้วยนะฮะมี cruise control ด้วยนะครับ Adaptive Cruise Control มีมาให้แล้วก็มี Paddle Shift นะครับ สามารถเล่นแบบ manual บนพวงมาลัยได้นะครับ นี่นะฮะรถก็เข้าศูนย์อยู่ทุกระยะนะครับไอแท็กห้อยก็ยังอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะผ้าหลังคาสะอาดนะครับผม นี่นะฮะเก๊ะต่างๆนะครับ ก็นี่นะครับมีเล่มเป็นรถมือเดียวเดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันดีกว่าโอเค นี่นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับ รถมือเดียวนะครับนี่นะฮะ ผู้หญิงใช้งานนะครับ เป็นข้าราชการอย่างที่ผมบอกนะครับนี่นะฮะเป็นข้าราชการครูนะครับผมรีไฟแนนซ์มา2รอบแต่เล่มเดิมนะครับเล่มไม่เคยเปลี่ยนนะครับเป็นรถมือเดียวนะครับเล่มเดิมเล่มไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ ทุกอย่างเดิมๆนะครับผมนี่นะฮะ รถมือเดียวรีไฟแนนซ์แค่2รอบแค่นั้นเองนะครับผม เป็นรถบ้านที่แท้ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ อย่างที่ย้ำนะครับ ตรวจสอบพบเจอว่าเป็นแท็กซี่ ผมยกรถคันนี้ให้พี่ใช้งานฟรี แถมเงินให้พี่อีก 200,000 บาท ถ้าตรวจสอบพบเจอว่ามันเป็นแท็กซี่นะครับ เราไม่มีการเอาแท็กซี่มาย้อมแมว และที่สำคัญ 2.0 ตัว V ไม่มีแท็กซี่แน่นอน เพราะว่าไม่มีใครเอารถ limited ขนาดนี้มาทำหรอกครับผม อย่างที่บอกนะครับ ออกห้างล้านต้นๆนะครับ แต่ปัจจุบัน 198,000 บาท พี่เอาไปใช้ได้เลย ตรวจเช็ค ตรวจสอบกับในอินเทอร์เน็ตก่อนได้เลยว่าที่อื่นขายแพงกว่าเราหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าคันนี้ถูกสุดในตลาดแน่นอนแล้วที่สำคัญได้รถมือเดียวสภาพสวยๆ ผู้หญิงใช้งานไมล์น้อยๆ 180,000 กว่ากิโลนะครับ เมื่อกี้ลืมพูดถึงเรื่องยาง ยางเป็นยางยี่ห้อดันลอปทั้ง 4 เส้นดอกยางหนานะครับ ปี 22 ยังสามารถใช้งาน 2-3 หมื่นโลหรือ 2 ปี 3 ปี สบายๆ โดยที่พี่ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผม นะฮะยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ซื้อไปถามว่าต้องทำอะไรไหม ไม่ต้องทำครับ มีหน้าที่ซื้อเติมน้ำมันขับได้เลย ฟิล์มรอบคันนะครับ ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับผมเป็นฟิล์มของยี่ห้อลามิน่าด้วยนะครับ ฟิล์มอย่างดีติดมาหลักเนี้ยก็ต้องเป็นหลักหมื่นนะครับผมเป็นลามิน่าทั้งคันนะครับหมื่นกว่า20,000ต้องมีนะครับ ลามิน่าเนี่ยฮะ ขับขี่ดีจริงๆนะครับผม นี่นะฮะขับดีมากๆนะครับ แล้วก็เกาะถนนด้วยและที่สำคัญนะครับ ประหยัดน้ำมันนะครับ แม้จะเป็นเครื่อง 2.0 แต่บอกเลยว่าอัตราสิ้นเปลือง Toyota ทำได้ดีมากนะครับ เทคโนโลยีของเขาดีมาก Duo VVTi 15-16 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยถือว่าประหยัดมากๆนะครับ กับเครื่อง 2.0 นะครับ ใครที่อยากได้ตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลผมส่งฟรี ต่างจังหวัดมีบริการ slide on หรือส่งเป็นเทรลเลอร์ เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับ ใช้ทั้งทีอยากได้รถดีๆ ผมแนะนำคันนี้นะครับ แล้วก็เป็น Limited Edition ด้วยนะครับ เพราะว่ามีจำนวนน้อยมากๆนะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะว่า demand มากนะครับ เพราะว่ารถในตลาดก็ไม่ค่อยมีที่จะปล่อยนะครับ คนก็ชอบตัวแบบนี้นะครับคอนโซลคันนี้สวยหมดเลยนะครับผมนี่นะฮะ ก็ลองดู ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับ